สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้เฮาก็อยู่ที่ริมแม่น้ำชีครับ มาหาปลากดกินแลงกันครับ มากับทีมงานได้หลายท่านครับ กำลังทำกับข้าวกินกันครับ โดยเชฟไหมใจสปอร์ต อยู่ริมแม่น้ำชีเลยนะครับกำลัง จะทำเมนูอะไรครับ เชฟไหม ต้มโค้งปลากดครับ นี่ครับ สำหรับผลงานเราก็โอ้โหครับ
ยังไม่เอาครับ
ยังไม่เอาใช่ไหม
กินก่อนค่อยเอาครับ
เพราะว่าปลาจะเน่าครับนี่ครับน้าแม็ก ได้ปลากดขึ้นมาแล้วครับ โอ้เต็มถังครับถังสีเลยครับนี่ครับเต็มถังสี ผลงานวันนี้กำลังคั่วครับ เดี๋ยวเราก็จะทำอาหารกินข้าวเย็นกันครับที่ แม่น้ำชีเลยครับบ้านท่าสนามชัยครับ อำเภอเมืองจังหวัด อุบลราชธานีครับ กำลังคั่วปลาครับ ได้ปลาเต็มติกเลยครับ เต็มถังสีเลยครับพี่น้อง กำลังดังไฟครับตอนนี้ก็มีเมนูเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ โดยอาจารย์เชฟไหมเฮ็ดหยังกินครับ
ไว้ย้อนครับ
ปิ้งปลายอนครับปลาสังกวาดนี่ครับพี่น้อง
ยิงย้อนครับ
คนครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ไทยไล่สดเมียเขาเดี๋ยวเบิ่งเลยเฮ้ย
นี่ครับ มาตรฐานครับพี่น้อง ตัวนี้ปลากดเฮาสิต้ม มันชีวิตหมอว่าล่ะนี่อาจารย์เล็ก
ยังเหลือหลายอยู่ครับผมเนี่ยคั่วอยู่
โอ้พี่ยูพี่ก็เหลืออีกครับ
เครื่องทั้งสีครับ
ครับเครื่องถังสีครับ
กินครับกินมันนี่กิน
สีน้อยนะครับนี่เครื่องถังสีครับ
เท่ทอง
ต้มบ่อาจารย์เล็ก
ต้มครับต้ม
ไป ไฟเฮาเบิดบ่
เด็กเนี่ยพอคั่วมือ
ต่อไปก็จะต้มแล้วนะครับ ใส่หยังครับ
ปลาครับผม
ใส่ปลาก่อนนะครับ โอ้ยอย่าบ่น มันตายแล้วมันตายแล้ว โอ้ครัวจากหนองบัวครับตลาดหนองบัว เอาใส่เกลือใส่หยังหรือเปล่าครับเนี่ย
ยาใช่ยังไงล่ะครับ
ใส่เกลือแล้วบ่
น้ำต้ม
ลืมแล้ว
ผมมีสัญญาณตอบรับจากไม้
เราบ่ได้ยินเด้ไหมนั่นบ่
เอาคำว่าจ้าหนกเนี่ย
<laughs>
เรื่องใส่
โอ้อาจารย์ถลาโอ้ได้โต๊ะนั่งดีเลยอาจารย์ถลา
ถามอยู่เด้อ
<laughs> ครับ โอ้ใส่เกลือแล้วครับ เอาเสียวหยังเฮ็ดสมมา
มดแดงครับผม
โอ้ได้มดแดงพร้อมพี่น้อง ไปหาใส่เหรออยู่ข้างแม่น้ำชีเพิ่นนี่
มาถ่ายหน่อยมดแดง
ไหนโอ้เอามาแล้วมาเอามา
ไม่กล้าจับ
ขาดว่าอะไรครับนี่
โอ้สูเสียบ ใส่หลายเสียบหลายครับ
มดแดงถุง
นี่
เอามาจากเซเว่น
โอ้ยังสมเนาะ
มันรูปรอต้องเบิ่ง
ใส่เลยครับ
โอ้ยจักสองหยังก็สองหยังบัดนี่ หัวหน้าสายดงเพิ่นครับหัวหน้า
หลายช่องครับตอนนี้
โอ้เพิ่นหันมาใส่ครับโอ้ยคักอยู่ดอก
โอ้
เชฟต้มเฮาครับ
โอ้ย
ต้มปลา ใส่ไข่ ใบมะกรูดคือใส่หลายแท้
ใส่หมดแดงครับโอ้
ทีมงานเครื่องใน
ทีมงานธรรมนูญเศร้านะครับ โอ้มีใครบ้าง นี่เด็ดเลยครับพี่น้อง เปลี่ยนแก้วเลยกันเอาป๋องไม้ไปเลย นี่ครับ
เอออันพวกตัวเราเห็ด
พอได้พอได้กินครับพอได้
เนื้อย่าง
เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนแก๊สนะครับ ท่านผู้ชม การเปลี่ยนแก๊สก็คือ เรามอดก่อนนะครับ นี่ครับ
ครับโคตรไป
เรามอดก่อนนะครับปั๊บ แล้วก็หมุนเกินนะครับแล้วก็ แก๊สบดมันจะเย็นนะครับนี่เย็น เย็นจ้วยๆเลย
ป้าติบัว
แต่ตอนนี้มันเหลืออยู่นิดนึงเอาไว้ใส่รถไว้สำรองก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ป๋องใหม่เข้าไปเลย ครับ ปั๊บ มาแล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวล่ะ
เอารอเดือดเบิ้งไหมครับโอ้ยไปเบิ้งปิ้งปลาก่อนพี่น้อง
ตัวมันรอด
โอ้ ตัวนี้ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลากดปิ้งปลายอนครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา5 ทุ่มครับ เราอยู่ที่ริมแม่น้ำชีครับพี่น้อง ปิ้งปลาครับกองไฟ สุดยอดครับติดตามต่อไปครับพี่น้องครับ กำลังฟดครับ กำลังเดือดครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฟดบอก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 เลยครับ
ตัวย่างเลยตัวย่างเลย
มองละหาตัวหกตัวขั้นมิดแน่ก็ง่ายไปหน่อยจังน้อย
เอาพาลง
ที่แรกหก
ตอนนี้ก็กำลังจะปรุงครับพี่น้องโอ้ยเสียบ ครับใส่กะเพราแล้วครับ ไปเลยครับนาต้อมเอา ยกเลย ไปครับ นี่ครับ พระเขาห้อครับเมื่อนี้ครับ อาจารย์พบอาจารย์จอย อาจารย์นบ ครับอาจารย์ไหม นาต้อมครับอาจารย์แม็กอาจารย์เล็กครับนี่ มาครับกินข้าวเลี้ยงน้ำกันครับ
โอ้ย6 ทุ่มนี่นะ
แม่นครับข้าวเลี้ยงครับข้าวเลี้ยง
เขาแรก6 ทุ่ม
ครับผม
เขาเศร้ามือไม่ซะ
เขาเศร้าครับ
โอ้ยต้มเสียบ่ต้มเสียบ่
ยังไม่ได้ซี
ใส่ซีเมืองกันดูครับซีเมืองกันดูอาจารย์พบ
เอ๊ะ
ซีเมืองครับซีเมืองโอ้ ส่วนเฮากับบ่มีเอาอาจารย์
นี่อลังการ เอาแจกซ่อนแจกซ่อนเอา
อ้าว
อาจารย์ซีเมือง
ว่าเป็นเพลงเหล่าขาว
ว่ามันเปียกเราเขา
ไปยังมาไงกัน
เป็นไงครับ
ว่าจะกินร้อนๆไหม
สมบ่อาจารย์
ว่าจะกินเย็นๆ
สมบ่สมบ่
ร้อน พอดี
พอดีนะครับโอ้ย โอ้ปิ้งปลา จ้าไหมโอ้ยสุดยอด
เขาย่างก่อนครับ
กินข้าวเลี้ยงครับกินข้าวเลี้ยงครับ
กินอยู่บ้านเสียบางทีว่าเหยาครับ
บ่ เสียบกินที่บ้านบ่เสียบ
ห่วย ฟ้าบ่ปิดบ่
ครับ ซ่อนกับซ่อนวิเศษเด้อครับพี่น้อง
ยอมเอาที่เบิด
นี่ครับซ่อนวิเศษครับเริ่มเอาซ่อนครับมานะครับ
น้ำตก
ตักเลยครับ สดครับ
หัว
มันหัวครับมันหัว
เพียงยัง
เคลื่อนหัวเคลื่อนหัว ครับมันหัวออกแล้วโอ้คุณครับน้าต้อมอ้วน
มันยังไงบรรยากาศ
นี่อ้วนน้าต้อม มันเปียกเหล่าขาว <laughs> มันเปียกเหล่าขาวพี่น้องเอ้ย
เขาครับเขาครับอยู่ในอุ้ม
มันเปียกเหล่าขาวอ้วนมันเปียกเหล่าขาว นี่
หมูกระทะบ่กินข่อยดอก
ว่าได้กินไปดอก นี่
หมูสลามบ่กินข่อยดอก
แซ่บครับแม่น
คนจะกินหมูกระทะ
ไอ้ครับ สุดยอดครับ โอเคครับแซ่บๆครับพี่น้องแก้ว ขออนุญาตกินข้าวครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าให้ชมครับ คลิปหน้าเราจะเดินทาง ไปที่แม่น้ำโขงนะครับไปที่สองคอนนะครับ รอติดตามผลงานทีมงานเรานะครับ ขอบคุณครับ
กินอยู่บ้านเสียบางทีว่าเหยาครับ
บ่ เสียบกินที่บ้านบ่เสียบ
ห่วย ฟ้าบ่ปิดบ่
ครับ ซ่อนกับซ่อนวิเศษเด้อครับพี่น้อง
ยอมเอาที่เบิด
นี่ครับซ่อนวิเศษครับเริ่มเอาซ่อนครับมานะครับ
น้ำตก
ตักเลยครับ สดครับ
หัว
มันหัวครับมันหัว
เพียงยัง
เคลื่อนหัวเคลื่อนหัว ครับมันหัวออกแล้วโอ้คุณครับน้าต้อมอ้วน
มันยังไงบรรยากาศ
นี่อ้วนน้าต้อม มันเปียกเหล่าขาว <laughs> มันเปียกเหล่าขาวพี่น้องเอ้ย
เขาครับเขาครับอยู่ในอุ้ม
มันเปียกเหล่าขาวอ้วนมันเปียกเหล่าขาว นี่
หมูกระทะบ่กินข่อยดอก
ว่าได้กินไปดอก นี่
หมูสลามบ่กินข่อยดอก
แซ่บครับแม่น
คนจะกินหมูกระทะ
ไอ้ครับ สุดยอดครับ โอเคครับแซ่บๆครับพี่น้องแก้ว